สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการเกณฑ์ทหารในรัสเซียกันดีกว่านะครับ นั่นก็คือการระดมพลกำลังสำรองที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับผมมีครั้งล่าสุดเนี่ยก็เรียกได้ว่าสงครามโลกครั้งที่2นะครับที่นี้เองเนี่ยนะครับผมการเรียกตรงนี้เองเนี่ยก็ได้มีการเกณฑ์ทหารจากหลากหลายเมืองมากมายถูกไหมในขณะเดียวกันประเทศรัสเซียก็ลุกเป็นไฟเลยนะครับปูตินได้กลับคำเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้เคยพูดเอาไว้แล้วว่าตัวของเขาจะไม่เรียกกำลังสำรองอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายก็เรียกอยู่ดีนะครับความไม่พอใจของผู้คนเนี่ยทำให้คะแนนการสนับสนุนของปูตินเนี่ยลดลงเป็นอย่างมากนะครับบางคนเนี่ยนะครับถึงกับหนีออกประเทศกันเลยทีเดียว แล้วก็บางคนที่เคยติดสัญลักษณ์รูปตัว Z หรือว่าตัว C เนี่ยนะครับผมในการสนับสนุนชัยชนะให้กับรัสเซียเนี่ยนะครับก็ดึงออกลอกออกกันหมดเลย มีการประท้วงเนี่ยมากกว่า 38 เมืองนะครับมีผู้คนเนี่ยนะครับผมถูกจับในเหตุประท้วงเนี่ยมากกว่า 2,000 คนแล้วนะครับในการเกณฑ์ทหารเองเนี่ยนะครับผมมีการบุกไปยิงสัสดี ยิงกันกลางวันแสกๆเลยนะครับผมคือเรียกได้ว่ารัสเซียเนี่ยสั่นคลอนเลยนะความมั่นคงของชาติเนี่ยสั่นจากภายในเพราะการเรียกกำลังสำรองตรงนี้เลยนะครับผมและดูเหมือนว่ารัสเซียก็จะไม่นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วแหละว่าการเรียกรวมตรงนี้เนี่ยมันสร้างความผิดพลาดขนาดไหนนะครับผมและมันทำให้ประเทศเนี่ยเกิดปัญหาขนาดไหน นอกจากนี้เองยังมีกระแสข่าวด้วยนะครับว่าคนหนีออกประเทศจนรัสเซียเนี่ยจะต้องปิดพรมแดนเลยด้วยซ้ำอาจจะต้องมีการประกาศกฎอัยการศึกออกมาเลย เท่ากับว่าถ้าเป็นแบบนั้นน่ะรัสเซียเองจะต้องเจอศึก2ทางเลยถูกไหมนอกจากศึกจากภายนอกที่ตัวเองไปบุกเขาแล้วศึกจากภายในกำลังจะปะทุเลยนะครับล่าสุดนี้เองตัวของดิมิทรี เปสคอฟโฆษกรัฐบาลของรัสเซียได้ออกมายอมรับข้อผิดพลาดและพร้อมที่จะแก้ไขแล้วเรียกได้ว่าออกมายอมรับกันตรงๆเลยว่าการเรียกระดมพลในครั้งนี้เนี่ยมีข้อผิดพลาดและเราจะแก้ไขให้ถูกต้อง นอกจากนี้เองยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่าทางรัฐบาลเองนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับสิ่งที่สื่อนั้นรายงานออกมาเลยโดยสื่อของรัสเซียเนี่ยก็พาดหัวข่าวซะรุนแรงเลยนะครับบอกว่าทางรัฐบาลรัสเซียมีการปิดพรมแดนเพื่อป้องกันไม่ให้คนหนีเกณฑ์ทหารรวมไปถึงมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกด้วยแต่ตัวของเปสคอฟนั้นก็ได้ออกมาปฏิเสธนะครับผมว่ารัฐบาลไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยเนี่ยพาดหัวกันไปมั่วไปหมดเลยนะครับทีนี้เองเนี่ยนะครับผมถามว่าการออกมาพูดแบบนี้ช่วยอะไรได้ไหมนะครับก็บอกไว้เลยว่าอาจจะช่วยได้เพียงเบาบางเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพราะว่าความเดือดดาลของประชาชนจากข่าวที่โผล่มาในตอนนี้เนี่ยมันดูจะอัดอั้นและเยอะมากๆเลยนะครับแน่นอนมันมีคนที่เห็นด้วยแล้วก็ยินดีจะไปเกณฑ์ทหารอยู่แล้วนะครับก็มีคลิปออกมานะว่าแบบเอ้ยพร้อมไปรบเลยแล้วจะไปตายเพื่อรัสเซียนู่นนี่นั่นก็มีออกมาเต็มไปหมดแต่คนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็มีเยอะมากๆเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็การเกณฑ์ทหารในครั้งนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีการเกณฑ์ที่ผิดพลาดด้วยนะเช่นการเกณฑ์คนที่ไม่มีประสบการณ์ทางทหารไปเลยหรือว่าคนที่แก่เกินจะเป็นทหารไปแล้วเนี่ยหรือว่าแม้แต่ผู้พิการเองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีข่าวว่าถูกเกณฑ์ทหารไปด้วยทำให้ต้องมีการแก้ไขเลยแหละครับไม่อย่างนั้นเนี่ยรัสเซียเนี่ยนะครับผมอยู่ยากอย่างแน่นอนแม้ว่าจะมีอาวุธมากมายมหาศาลนะครับแต่บอกไว้เลยว่า ถ้าแตกจากภายในเนี่ยนะครับอะไรก็ช่วยไม่ได้นะครับแตกจากภายนอกเนี่ยนะครับยังสร้างขึ้นมาใหม่ได้ถูกไหมแตกจากภายในเนี่ยนะครับผมมันคือล่มสลายนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้ก็แล้วกันแล้วทีนี้เองเนี่ยวกกลับมาประเทศไทยซะหน่อยแล้วกันนะครับผมตัวของชายไทยเองเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเราก็จะถูกบรรจุเป็นทหารกองหนุนเนาะถ้าหากใครเรียนรด.จบมาแล้ว3ปีนะครับผมเปรียบเสมือนว่าเป็นทหารมาแล้วแล้วก็ปลดประจำการตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะได้สมุดเล็กๆมานะครับผมที่เป็นสด8นะครับซึ่งมันก็ทำให้เราไม่ต้องเกณฑ์ทหารถูกไหมแต่ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเมื่อเราปลดประจำการแล้วเป็นทหารกองหนุนไปแล้วเนี่ยนะครับก็ใช่ว่าเราจะถูกเรียกไม่ได้นะครับถ้าเกิดในยามที่ชาติต้องการนะครับผมหรือว่าเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นมาแล้วเขาต้องการจะเรียกใช้นะครับก็จะมีหมายเรียกมาที่บ้านเรานั่นเองนะครับผมแล้วเราก็จะต้องไปรายงานตัวนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ไปรายงานตัวนะครับผมก็จะถือว่ามีความผิดนั่นเองอันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานนะครับที่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับผมก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อที่ได้ว่าเผื่อมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้เตรียมตัวรับกับมันแล้วก็เข้าใจมันว่าแบบเฮ้ยมันเรียกเราได้ด้วยเหรอวะคือมันเรียกได้นะครับผมอันนี้ก็บอกเอาไว้เป็นความรู้ติดตัวไปแล้วกันนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็นับได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่กำลังเกิดขึ้นในโลกใบนี้ณตอนนี้เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากได้เรื่องราวตรงไหนอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมกับรายการ Mystery World บ๊ายบายครับสวัสดีครับ